สวัสดีครับพี่น้อง นี่บ่ผู้เฒ่าเขาเจ้าว่า
ว่าหยัง
หันข้างใส่คือจั่งปิ้งปลาเพิ่นว่า หันข้างใส่กันเนาะ หันหน้าใส่กันก็ได้เด้อล่ะนะ
หันข้างซ้าย
สิเฮ็ดเมนูหยังครับ คืออั่นคอหักลองงอกจั่งซี้
ทอดปลาทูตำน้ำพริกกะปิกินกับสตอจ้า
โอ้ย เป็นหยังเขาเจ้าคือเฮ็ดคอมันหักหนิ
เอากับหักงอใส่กับเข่งเนาะ
โอ้แม่นเนาะว่าได
เพราะว่าเขาสิเหยียดตรงเลยมันก็จะบ่สวย
ครับพี่น้อง ตัวที่สองลงไปแล้ว
ใส่ใส่ไหม
หมอเนี่ยมันสิไหม้ก่อน ทอดทีละสองตัววะมันเต็ม
ใส่ซีเลยบ่
บ่ใส่สองพอ ให้มัน สวยๆงามๆหน่อย เออโอ้ยเดือนถึงฮอดตากล้องโอนน้ำมันก็ได้ ตัวสุดท้ายแล้ว
จวดจวดพี่น้องจ๋า ตับได้ ไปตำน้ำพริกกะปิ
ทำแซม
แซ่บบ่
สวยงาม
ปลาทูระยอง
สวยงามครับ
อีกแล้ววันนี้ นี่จ้าเห็นบ่ พริกกะเหรี่ยง ในนี่สิมีน้ำตาลกระเทียมพริกกะเหรี่ยงเด้อจ้ะ ยายหนิงสีตำพริกกะปิกินกับทอดปลาทูกับผักสตอเหม็นๆนะจ๊ะ อันนี้น้ำตาลใส่เพื่อไม่ให้มันกระเด็น แล้วก็กะพอดีเจ้าของแซ่บพี่น้อง เพราะว่าน้ำตาลจะใส่ไม่เยอะพอปลาแรมปลาแรมนะคะ แต่ว่ากะสิหอมเผ็ด เพราะว่าพริกกะเหรี่ยงนี่ เผ็ดคูณสองคูณสามพี่น้องจ้า ก็ตำไปเรื่อยๆนะคะ ตำให้พริกเขามัน ละเอียดกระเทียมทุกอย่างได้ที่เขาก็สิได้ใส่กะปิแต่ว่าผู้ใดอยากแซ่บเด้อพี่น้องมีเวลาหลาย เอากะปิห่อใบตองย่างซะก่อนก็สิแซ่บอีกแบบนะคะ นี่พี่น้อง พริกของเรา หรือว่าพริกกะเหรี่ยงเนาะ ก็สิเป็นน้ำตาล กระเทียมเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวยายหนิงสิใส่กะปิ ใส่เข้มข้นหน่อยหลาย แล้วแต่เด้อจ้ะ กินสองเท่า คือเก้าพี่น้องเอ้ย เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินน้ำเนาะจ้ะ ประมาณนี้นะคะ โอ้ขันได้ที่พี่น้อง กะปิระยองนี่แหละ น้องกวางเพิ่นซื้อไว้ให้ ที่สาม ก็จะไปอยุธยา นี่พี่น้องได้แบบนี้แล้วยายหนิงสิใส่นี่เด้อจ้ะ น้ำต้มสุกที่ต้มไว้แล้วนะคะ ทำไม่ยากพี่น้อง ตามใจชอบ เราก็จะได้ปรุงรสจ้ะ ลงไปให้หมดก่อน จะบีบมะนาวใส่ชูรสนะจ๊ะ เพราะว่าน้ำตาลยายหนิงใส่ไปแล้ว ไผมักหวานก็ใส่หลายได้จ้ะ แล้วแต่ ก็แล้วแต่ นี่จ้ะ มะนาว เปรี้ยวหน่อยๆ หวานพอปลาแล่ม แล้วก็ไม่ใหญ่ชู ใส่น้อยก็ไม่แซ่บใส่หลายก็จะพอดีแบบนี้ โอ้ยกินไหมจ๊ะ พริกกะเหรี่ยงเนี่ยมันหอมฉุน ฉุนเตะจมูกอีเวะ เดี๋ยวชิมก่อนด้วยจ้ะ น้ำปลานิดนึงนะจ๊ะ นี่พี่น้องถ้ามีมะเขือพวงก็ใส่นะจ๊ะ เพื่อเพิ่มสีสัน ในการรับประทาน แต่ชิมอีกก่อนพี่น้องใส่น้ำปลาลงไปแล้วจะเป็นแนวใด อือหือ ล้ำแต่แต่ อีสานกับสิแซ่บอีหลี ภาคกลางสิอร่อยจริงๆใต้วางใดก็ ไร่จังหู้ พี่น้องเห็นไหม นี่จ้ะ ไปค่ะเรียบร้อยกินข้าวค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะยายหนิงพาชิมพอนาเป็นกินอีกแล้วพี่น้องค่ะ
นี่เรามากิน
พริกกะปิ
สตอ
สตอแล้วก็ปลาทูทอดมาเด้อจ้ะ วิธีทำก็ง่ายๆสตอเม็ดใหญ่พี่น้อง
ขึ้นหน่วยไงจัง
สตอ
เขาจะว่ามีหลายพันธุ์เด้
ไม่ลายแล้วเนาะอันนี้สตอระยองหรือไต่พูดแล้ว เบิ้ง
สตอมีหลายพันธุ์มีสตอปลาพร้อม
ยายหนิงจะไม่แกะเหมือนกบเมืองศรีนะคะยายหนิงจะเอาแต่ข้างๆออกพี่น้องดู แล้วก็จะอ้ำเลย
ปลาทู
แกะตัวไปเลย
ปลาทู
อืม น้ำพริกกะเหรี่ยงบัดนี้
พี่น้องโอ้
น้ำพริกกะปิ ตำด้วยน้ำพริกกะเหรี่ยง ตำด้วยพริกกะเหรี่ยงว่า ยายหนิงสิบ่กินหวานหลาย ใส่น้ำตาลพอปลาแรม ออกเค็มนิดๆมะนาว ใส่เข้าไป
ปลาเขาเริ่มเห็น
แกแต่เนื้อกินเบิดรวด กบเมืองศรีเราบ่กินเปลือกคือยายหนิง แต่หนิงจะย่ำเปียกใส่ด้วยนะจ๊ะ มันเลยพี่น้องเบิ่ง เกลือกับมีด้วยจ้ะ
เก้า
แกะนะ แกะเอาตัวโตตัวโตออก
ปลาทูอะ
หัวกลางเอาไว้ ไปให้น้องหมา
น้องหมาน้องแมว
อืม
อืม
อืม หน่อยครับพี่น้อง ไม่ได้แกะตัวที่แรก เขาต้องกินให้มันเบิดเด้อ เบิดกลับไปน้องแมวน้องหมา ว่าสิทอดสองตัวพี่น้องบัดนี้มันผัดมาพร้อมกันแล้ว นี่จ้ะ สิว่ายายหนิงโกมเฮ็ดหยัง แกะสตอให้กัน เพราะว่าเพิ่นบ่กินนั่น มีเปลือกคือยายหนิง นี่ปลาทู แกะให้กันละ มาเด้อจ้ะ แซ่บนัวครัวยายหนิงเหมือนเดิมพอนาก็เป็นกินรวด ไปสิพาไปเก็บผักขา จักหน่อย เบิ่งอยู่ช่องกุกเมืองศรีด้วยจ้ะ ยายหนิงสิเฮ็ดให้เบิ่ง อ่ำ
ก็กินมาสับเลย
อ๋อมันนี่มันก็แข็งเนาะ เพราะอยากว่า จ้าพี่น้อง ปลาทูกับสิแกะเอาใส่ถุง เอาไปกินร่อน ไม่หมดถ้าหมดก็แล้วไป ฝนตกดี ทั้งบ้าน ยายเราโทรมา
ตกต้องหอบปีไปเลยบ่แรงเลย
จังหวะ เอาวัน เงินไปซื้อปุ๋ยใส่อ้อยพี่น้อง แล้วให้น้องน็อตแกไปไว้บ้านยาให้ จ้างคนใส่ ถุงหนึ่งต่อไรเนาะ เจ็ดสิบบาทตะกี้ห้าสิบเดียว มักขึ้น ถือแพงก็จะได้เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้ ก็ถือว่าเงินรอบปีสิ้นปี ก็ได้กิน มันแต่ก็ได้หวังได้หลายอย่างหรอกแต่ก็พอได้เยอะกัน ฟังของกบเมืองศรีก็ จะได้โละปลูกใหม่ ตุลา หาขายของ เพื่อจะไปปลูกอ้อย สู้ไปเนาะจ้ะ
ใส่เงินหลายแล้วปลูกอะไรไหม
ฟังยายหนิงกะเอาอีกต่อหนึ่ง ปลูกฟังนี่แล้วกับปีนาพูนตุลาปีนา แล้วอ้อยกับสิจงไว้แต่เฮ็ดพันธุ์กับพอดี หน่อยหลายกับสิใหญ่จ้อย ตัดออกบำรุงไว้ให้
บอกประตูมาไป
ว่าละ นี่หนิงมักกันน้ำพริก ปากกับแกแกไป ถ้าไม่ใส่เนี่ยจะไปกินก็ได้จ้ะ
กินอยู่ร้านต่อเถอะ
อืม
กินอยู่ร้านอีก
ไปรับไปหอดปุ่นพี่น้องเอ้ย จักปากเป็นแนวแต่ ยุ่งห้องว่าอยากเลย ของทุกอย่างห่อไปที่ร้านมันจะอร่อย วิธีแกะสตอยังไง คนบางคนเพิ่นเอามีดเด้ มีดเลาะปั๊บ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  อยู่ว่า ร้านมึงยันหญิงขายของ เขาเจ้าเป็นคนไต้ เอามาแต่ละเทือ งวดที่กินตำส้ม ขนมจีน นะพี่น้อง
มันก็บ่กินข้าว
กิน
อืม
แกให้กันอยู่ ซอยกัน แกะไปน้ำกินไปน้ำเบาไปน้ำเนาะพี่น้อง อืมมันเป็นฝักยาวเลยแต่ยังอย่างนั้นมันเกะกะไม่มีหนอนนะจ๊ะให้พี่น้องเบิ่งนะเม็ดบักเบ้งเม็ดบักแงทุเรียนสตอบางคนก็ไม่ชอบพี่น้องแต่ยังหนึ่งกินได้เมื่อ
พอละ
ยอมแพ้แต่ผักอันนั้นนะนี่ยังก็ล่ะ
อิ่มแล้ว
ที่เป็นหน่วยเห็นไหม
พอแล้วเด้ออหย่าง
ลูกเนียงแต่
เป็นไงวะ
ที่ขายในตลาดเบิด กินเข้าไปแล้ว พี่น้องเอ้ยวิน เมา แต่ผู้เพิ่นมากก็สิกินได้เนาะ จะเป็นผักเหลือง แกงไตปลาสตอโอ้สู่ตาย พอเจ้าอิ่มแกเอาแต่เนื้อเดี๋ยวมาใส่เนี่ย
อร่อยจ้ะ
อืมใส่ไปเลย แล้วหนึ่งที่ห่อไปกิน อืมทิชชู่ น้องเมืองเขา ความเหนียวนุ่ม ตำซ้ำนี่หรอ หลายก็กินบ่เบิดสองเท่า
อืม
เป็นไง
จะปาก
อืม อันไหนมันนี่ก็เอาไปให้หมา เอาแต่เนื้อเนื้อมาแม่จากมาครับพ่อ เนาะพี่น้องเนี่ย
พอดีแหละเอาไปให้แมวอยู่ร้าน มีแมวอีกหนึ่งตัว มาเล่นน้ำดีดี
ลงมาเลยลงมาเลย ตัวนั้นก็เอาบ่เบิดกระจงไว้แมวไปแหละ
แจ้งมาเล่นน้ำอยู่
แม่กบแล้วมักหมามักแมว แล้วยังเล่นน้ำโดนมาได้คันเจ้า ถ้ามันเป็นเด็กน้อยรุ่นเนี่ย เหงาตายคามือพี่น้อง อุ้มฮอนหยอกอยู่หั่น อืมพออย่ามาตัวนั้นไว้แมว
ไว้แมวจ้ะ
อืม
ครับ เดี๋ยวแกมาหามาแรง
เขากินซ้ำเนี่ยเดี๋ยวสิหาถุงใส่ นี่ล่ะพี่น้อง บ้านๆความแซ่บเนาะ ทอดปลาทู ตำแจ่วกะปิกินกับสตอกับผักต่างๆแม่นแท้อยู่บ้านเขา ผักกระถินผัก ตำนิน หลายจ้ะ
ครับ
เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจนะคะ ยิ้มได้ป่ะเนี่ย
ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
อันนี้ก็สีปุระลังไหมลาพี่ลาน้องนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ